ครับวันนี้พี่เชนะครับได้มีโอกาสมาเยี่ยมสารัชอยู่เย็นมาให้กำลังใจใช่ไหมครับ
ครับก็มาให้กำลังใจแล้วก็เสียใจด้วยว่าจะไม่ได้ มีน้องไม่ได้ไปอยู่ในทีมด้วยในเล่นด้วยในแมตช์ที่เหลือ
ครับ
แล้วก็เป็นตัวสำคัญด้วย ครับ
ในส่วนของทีมชาติก็ถือว่ากระทบพอสมควร
ก็กระทบฮะแล้วอย่างหนึ่งก็น้องตังเป็น คือพี่ตังแกเป็นกำลังใจของทีมด้วยเพราะว่าเป็นคนยิ้มแย้มแจ่มใสมีความสนุกใช่ไหมเพื่อนฝูงคิดถึงอ่ะอย่างอันเนี้ยก็มีส่วนสำคัญด้วยเหมือนกันแต่ก็ชดเชยกันได้เรามืออาชีพกันหมดแล้ว ครับอย่างหนึ่งนะอยากจะฝากไว้ก็คือว่า อยากให้เราเล่นกันอยู่ในเกมแล้วก็ บอลไทยจะได้ออกมาแล้วดูดีสวยงามด้วยนะแล้วก็ไม่มี injury คือบาดเจ็บกันเยอะๆอย่างเนี้ยบางทีมันก็เสียหายไปหมดเลยแล้วก็มาเสียใจกันทีหลังนะฮะขอให้เคสเนี้ยเป็นเคสบทเรียนแล้วกันนะว่าเพราะว่ามันก็เริ่มฤดูการแข่งขันฮะอยากให้ทุกคนเนี่ย เล่นเพราะว่าก็เพื่อนกันทั้งนั้นเลยนะเพราะเวลาเราเล่นแรงๆเราก็รู้ว่ามีโอกาสที่จะเพื่อนเนี่ยหรือก็อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเจ็บเยอะครับ
แต่ยังไงแล้วคือสารัชอยู่เย็นทีมชาติรอได้ 5-6 เดือนรอได้กลับมามีชื่อกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ครับก็ผมเห็นฟิล์มเอ็กซเรย์แล้วก็เป็น บาดเจ็บช่วงที่กระดูกแต่ก็คิดว่ามันก็แรงครับเพราะว่า แมตช์ที่เตะกันจนขาหักเนี่ยมันก็100แมตช์ก็อาจจะไม่ได้มีสักแมตช์1,000แมตช์แต่จะมีสักแมตช์ก็คือหนักไปหน่อยนะครับมวยต่อยกันเตะกันตลอด5ยก ยังขายังไม่หักนะครับก็ฝากไว้ก็ขอให้เป็นเคสที่เอาไว้เป็นบทเรียนของพวกเรานะฮะคนไทยด้วยกัน ครับ